สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเอ่อเล่น slither ดอท ไอ โอ นะคะ เป็นคล้ายเหมือนกับ อาร์ ซี เอ ดอท ไอ โอ เลยนะจ๊ะ อืมมันก็จะเป็นตัวหนอนนะ เดี๋ยวจะมาเล่นกันเลย นี้เล่นไปนิดนึงละ ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยตั้งชื่อว่าบันนี่นะคะ หรือว่ากระต่ายนั่นเองนะจ๊ะ อ่า play เลยค่ะ แหลกๆนิดนึงนะ อุ้ยถึงตายไป หนึ่งตายไปต้องสองจ้ะ ไปเลย go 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 to sleep in ใช่นะ ไม่ไม่ไม่ กินเราไปไหนวะเนี่ย มันคืออะไรอะไอตัววิ่งวิ่งอะ ว้ายไป โอ้แบบ โอ้ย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  โอ้ย เหนื่อยมาก อย่าอย่านะอย่านะอย่านะ เอ้ยมาแล้วเออ ตัวใหญ่มากอะ คือแสดงว่าคอมเขาไม่แหลกแน่นอน คอมคอมเรานี่อย่าพูดถึงนะ สามมาแล้วนะจ๊ะภาคสามนะจ๊ะบันนี่ภาคสาม เจอลุงมาเลยจ้ะ พี่ลุงพี่ลุงเออยืทำไมหัวมันมาอยู่ตรงนี้แม่งตัวแม่งอยู่ตรงนู้นเอออย่าอย่าอย่าทำไมเกิดตรงนี้ ทำไมเกิดตรงนี้ไม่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 นะไม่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  อูติดกับแล้วไม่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 ได้ขัด เราจะไม่ใจสู้ติดกับทำไมเรามาติดกับตรงนี้ล่ะ เออไม่ไม่ คือ อูพี่ลุง ขอบคุณค่ะ เออ เราไม่มาตัดหน้ากูคืออะไรวะ หัวร้อนมากเกมนี้ บอกเลยนะคะหัวร้อนมากสองนาทีแล้วนะจ๊ะ อืม ต่อกัน อุ้ย แบบพี่ลุงตายอ่ะอุ้ยยายายาเออ เล่นยากมากเกมนี้ หัวร้อนเกมค่ะ อุ้ยมีใครตายรู้จ้วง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  เกมนี้สอนให้รู้ว่า โลมากเราหาย ตายเลย ไม่ยอมสีมาแล้ว คือไม่จะตัวยาวบ้าง เดี๋ยวต้องหัดเล่นหน่อยแล้วกันนะหลังใหม่แล้วกัน ต้องไปหัดเล่น จุดแม่งก็เล็ก ดูฟักมากจ้ะ โอ้ย ตัวเล็กสามารถกินเราได้เหมือนกันค่ะ ถ้าอุ้ยเธออยากได้สีลุงอะจริงๆสวยมาก โอ้ยอย่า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 อะไรกะไม่ใช่ โอ้ยไปไปไป เกือบแล้ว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  กินกินกินมัน โอ้ยอีแย่ง ไม่เจอแล้วหัวร้อนมาก เฮ้ยพอพ